ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าคุณงบไม่เยอะนะครับ ผมมองว่า iPhone 13 เครื่องนี้นะครับ เป็น iPhone ที่คุ้มค่าที่สุดในวันนี้ครับ จะคุ้มค่ายังไงนะครับ แล้วก็ทำไมผมถึงแนะนำนะครับ เจ้าตัว iPhone 13 อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไปชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมเฟิร์สครับในช่อง ThePeak นะครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำ iPhone 13 อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าทำไมนะครับมันถึงคุ้มมากๆเลยนะครับในการซื้อนะครับในการใช้ในปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง หลังจาก iPhone 14 Pro นะครับได้มีการเปิดตัว แล้วก็วางจำหน่ายไปแล้วนะครับ ผมก็ได้ลองใช้มาสักพักนึงแล้วแหละ ผมก็ยังรู้สึกว่านะครับเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องเนี่ยก็ยังมีความคุ้มอยู่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูเหตุผลกันครับ เรามาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับเราไม่ควรลงนะครับไปเล่นนะครับในลักษณะที่เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับหรือ iPhone สิบสอง หรืออัพนะครับขึ้นไปเป็น iPhone 14 นั่นเองนะครับสำหรับ iPhone 11 ครับอย่างแรกที่ผมมองเลยนะครับก็คือเจ้าตัว iPhone 11 นะครับมันไม่มีเจ้าตัว ห้าจี ครับเครื่องสำหรับผมแล้วนะครับเท่าที่ผมได้ลองใช้ล่าสุดเนาะมันก็เริ่มมีการหน่วงมีเริ่มความอะไรบ้างนะสำหรับเจ้าตัว iPhone 11 ที่สำคัญนะครับ iPhone 11 นะครับไม่มี MagSafe นะครับให้เรานะครับสามารถใช้งานได้ครับ หน้าจอครับก็มีความละเอียดนะครับที่ต่ำกว่าตัวนี้นะครับกว่า หนึ่งร้อย นะครับ พี พี ไอ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าตัวงานวิดีโอครับจะไม่รองรับนะครับในระบบที่เป็น เอช ดี อาร์ นั่นเองครับส่วนทำไมนะครับผมถึงไม่แนะนำนะครับเจ้าตัว iPhone สิบสอง Series นะครับอย่างแรกนะครับเท่าที่ผมรู้สึกนะครับจากการใช้ iPhone 12 นะครับมาหลากหลายรุ่นนะครับทั้งของผมเองนะครับที่ใช้เจ้าตัว สิบสอง Pro Max นะครับแล้วก็ของรุ่นพี่ที่ออฟฟิศนะครับที่ใช้นะครับเจ้าตัว iPhone 12 ธรรมดา ความรู้สึกของผมนะครับของเจ้าตัว iPhone 12 Series นะครับก็คือ iPhone 12 Series ครับเป็น iPhone เท่าที่ผมแบบได้ลองใช้เป็น iPhone ที่สามารถจัดการแบตเตอรี่นะครับได้ค่อนข้างจะแย่มากๆครับหนึ่งครับด้วยความที่โมเด็มนะครับของเจ้าตัว iPhone 12 มันค่อนข้างจะใหญ่ด้วยความที่เป็น ห้าจี สอง ครับตัว ห้าจี นะครับมันมีการดึงประสิทธิภาพนะครับของแบตเตอรี่ลงไปพอสมควรทำให้ตัวนี้นะครับสามารถจัดการพลังงานนะครับได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับเจ้าตัว iPhone 12 นะครับมีความจุเริ่มต้นนะครับที่ หกสิบสี่ กิก ซึ่งถ้าเราเพิ่มไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกใช่ไหมครับเราต้องเพิ่มเงินนะครับอีกประมาณ สองพัน บาท ซึ่งการเพิ่มอีก สองพัน บาทครับแล้วก็สมมุติว่าเราเพิ่มอีก สองพัน บาทอีกทีนึงอ่ะเราก็ได้นะครับเจ้าตัว iPhone 13 นะครับมาใช้งานนะครับโดยที่เราไม่ต้องเพิ่มเงินอะไรเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ iPhone 12 นะครับจะไม่รองรับนะครับการใช้งานนะครับในลักษณะที่เป็น eSIM คู่ครับก็คือถ้าเราต้องใช้ สอง ซิมใช่ไหมครับสำหรับ iPhone 12 เราต้องใส่ซิมที่เป็น Physical นะครับหนึ่งซิมแล้วก็ eSIM นะครับอีกหนึ่งซิมแต่สำหรับ iPhone 13 ครับเราสามารถใส่นะครับเป็น eSIM นะครับทั้งสองซิมได้เลยครับอันเนี้ยสะดวกมากๆเลย แล้วก็ถามนะครับว่าทำไมนะครับเราไม่ควรไป iPhone 14 นะครับง่ายๆเลยครับก็คือเจ้าตัว iPhone 14 นะครับ ซี พี ยู นะครับเป็นตัวเดียวกันครับสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามานะครับหลักๆนะครับก็คือเจ้าตัว Care Detection นะครับกับการสั่นนะครับที่เป็นนะครับในลักษณะนะครับเป็น Action Mode นั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับการที่เพิ่มอีก สี่พัน นะครับผมมองว่าไม่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากนะครับนั่นก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงอยากแนะนำนะครับเจ้าตัว iPhone 13 นะครับมากที่สุดครับสำหรับคนที่งบประมาณนะครับไม่ถึง iPhone 14 นะครับหรือ iPhone 14 Pro ครับเดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละด้านนะครับว่าข้อดีนะครับสเปคนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้นะครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ผมจะเล่านะครับประสบการณ์นะครับการใช้งานนะครับให้ทุกคนนะครับได้ฟังกันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปดูสเปคนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้รวมถึงประสบการณ์การใช้งานครับ ผมอยากจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับที่ผมใช้งานนะครับกับเจ้าตัว iPhone 13 ทั้งหมดนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้เลยครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์นะครับของทาง ZMI นะครับมีความเร็วนะครับในการชาร์จนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูนะครับที่สามารถชาร์จ Type C นะครับได้อันเดียวนะครับราคาตัวนี้นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมี Certificate นะครับในการรองรับนะครับเจ้าตัวมาตรฐานนะครับ เอ็ม เอฟ ไอ ด้วยนะครับก็เป็นอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะแนะนำนะครับเจ้าตัว ZMI ตัวนี้กันครับแต่สำหรับคนนะครับที่มีอุปกรณ์นะครับเยอะนะครับมากกว่าตัวเดียวเนาะคือมี iPad มี Apple Watch ด้วยนะครับผมก็อยากแนะนำนะครับเจ้าตัวนี้ซึ่งถ้าใครเห็นใกล้ๆนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยนะครับที่ผมนะครับใช้งานจริง ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว ZMI นะครับสามสิบ วัตต์ครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ตนะครับทั้งหมด สอง พอร์ตนะครับมี USB-A นะครับทั้งหมด หนึ่ง พอร์ต แล้วก็ USB-C นะครับอีก หนึ่ง พอร์ตครับสำหรับการใช้งานครับก็ต้องบอกนะครับว่าสะดวกมากๆ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนาะผมจะเสียบนะครับเจ้าตัว Type C นะครับ to Lightning นะครับผ่านเจ้าตัวช่อง Type C แล้วก็ชาร์จ Apple Watch นะครับผ่านเจ้าตัวช่อง Type A ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมใช้งานนะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆ ตัวต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็ใกล้เคียงนะครับกับตัวเมื่อกี้ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Left Power ครับตัวนี้นะครับจะมีพอร์ตนะครับทั้งหมด สอง พอร์ตครับก็จะเป็น USB-A นะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็ USB-C อีก หนึ่ง พอร์ตครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ได้ใช่ชาร์จเร็วเท่าไหร่นะครับแต่มีมาตรฐานนะครับการผลิตนะครับที่ดีมีประกันที่ดีนะครับแล้วก็สำหรับผมแล้วครับค่อนข้างจะมั่นใจนะครับในแบรนด์นะครับของ Left Power มากๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ผมใช้บ่อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะติดนะครับไว้กับโต๊ะทำงานตัวนี้เพื่อที่จะชาร์จนู่นนี่นะครับไม่เพียงแค่เฉพาะ iPhone ครับส่วนในตัวหนึ่งครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมติดโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็สามารถรองรับนะครับการชาร์จไวนะครับได้ค่อนข้างจะเร็วมากๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับเป็นของ ZMI เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะมีขนาดนะครับที่ใหญ่กว่าเจ้าตัวปกตินะครับพอสมควรเลยอ่ะอันนี้นะครับผมเทียบกับเจ้าตัว สามสิบ วัตต์นะครับตัวนี้ครับมีความเร็วนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆของตัวนี้นะครับแล้วก็ทำให้เป็นตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับก็คือตัวนี้นะครับจะมี Type C หนึ่ง พอร์ตนะครับแล้วก็สามารถนะครับชาร์จ USB ที่เป็น USB-A นะครับได้อีก สอง พอร์ต ข้อดีนะครับของตัวนี้คือปกติอ่ะผมชาร์จถ้าผมอยู่บนโต๊ะทำงานใช่ไหมครับผมจะชาร์จ iPhone พอร์ตหนึ่งส่วนอีกสองพอร์ตที่เหลือครับผมก็จะชาร์จพวกอุปกรณ์เสริมกล้องนะครับเช่นไมค์เอยนะครับหรือว่า power bank เอยนะครับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็สามารถชาร์จนะครับได้เร็วแล้วก็ผมชาร์จนะครับเจ้าตัว MacBook Air ตัวนี้นะครับก็มีความแรงนะครับที่สามารถเข้านะครับได้แบบสบายๆเลยก็ใครนะครับที่กำลังดูอะแดปเตอร์อยู่นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับทั้ง สี่ ตัวนะครับที่ผมแนะนำไปเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัวสายชาร์จครับสายชาร์จตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่สายชาร์จนะครับที่มีราคาถูกมากนะครับแต่มีมาตรฐานนะครับที่ดีนะครับก็คือยี่ห้อ Belkin นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะไม่ใช่สายถักนะครับจะเป็นสายพลาสติกนะครับแบบปกติแต่ราคาตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าด้วยมาตรฐาน ของตัว Belkin นะครับก็ถือว่าราคาดีมากตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับเท่านั้นเลยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเอาไว้ใช้นะครับเวลาอยู่บนรถครับเพราะว่าปกติผมจะเสียบฟังเพลง Apple CarPlay บนรถผมก็ได้ใช้นะครับเจ้าตัว ยู เอส บี เอ นะครับเพราะรถผมไม่ได้รองรับ ยู เอส บี ซี ส่วนถ้าเป็น ยู เอส บี ซี ครับผมจะใช้สายนะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็คือของเจ้าตัว Ugreen ครับก็เป็นสายที่ผมมีน่าจะประมาณ ห้า เส้นครับในบ้านนะครับชาร์จเร็วได้อะไรได้นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวสายชาร์จ Ugreen ครับก็เท่าที่ผมลองใช้ก็ไม่มีความต่างนะครับจากเจ้าตัว Apple เลยมีตัวนี้ครับเป็น Type C แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Lightning ก็ลองไปดูกันได้ครับสำหรับสายชาร์จทั้งหมดนะครับรวมถึงอะแดปเตอร์ที่ผมแนะนำพับไปในวันนี้ครับเรามาพูดถึงสเปคนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้กันครับ เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับเจ้าตัว ซี พี ยู เอ สิบห้า Bionic นะครับมี ซี พี ยู นะครับทั้งหมด หก core นะครับแล้วก็ จี พี ยู นะครับทั้งหมด สี่ core ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัว iPhone 13 Pro หรือ iPhone 14 นะครับก็จะมี จี พี ยู นะครับทั้งหมดอยู่ที่ ห้า core ครับก็จะเร็วกว่าตัวนี้นิดนึง แต่เท่าที่ผมลองใช้จริงๆอย่าใช้คำว่าลองใช้เลย ผมใช้ตัวนี้มาปีหนึ่งผมก็ไม่รู้สึกนะครับว่ามันช้าอะไรแล้วก็ส่วนตัวแล้วนะครับไม่ได้รู้สึกนะครับว่ามันช้าหรือเร็วนะครับกว่าเจ้าตัว iPhone 14 Pro เครื่องนี้นะครับที่ผมใช้อยู่เลย ถือว่าเป็น iPhone เครื่องหนึ่งที่เร็วมากๆ แล้วผมคิดว่าน่าจะมีการอัปเดตนะครับการใช้งานต่างๆนะครับเป็น iOS ยี่สิบ นะครับคือผมคิดว่าตัวนี้มีการอัปเดตนะครับได้นะครับไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ปีนะครับอย่างแน่นอน คุณสามารถใช้งานนะครับได้แบบสบายใจได้เลย กล้องตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวนะครับความละเอียดนะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับตัวเลนส์ธรรมดานะครับจะมี f นะครับอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็มีความกว้างนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเซนเซอร์นะครับขนาดนะครับหนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับก็เป็นขนาดเซนเซอร์ครับที่ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กนะครับตัวด้วยซอฟต์แวร์ Apple นะครับที่ใช้นะครับกับเจ้าตัว iPhone 13 ตัวนี้ต้องบอกนะครับว่าภาพออกมานะครับได้ค่อนข้างจะโอเคมากๆเลย ซึ่งขนาดนะครับหนึ่งส่วน หนึ่งจุดเก้า นิ้วตัวนี้นะครับก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะครับกับเจ้าตัว iPhone 12 Pro นั่นเองนะครับส่วนอีกเลนส์นึงนะครับที่ผมจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ครับเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้นะครับสิบสอง ล้านเท่ากันนะครับแต่ f นะครับจะ drop ลงมานะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ ทำให้เวลาเราถ่ายต้องบอกว่าเวลาเราถ่ายในช่วงกลางวันนะครับมันไม่ได้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน แต่พอเริ่มโพเพนะครับเริ่มอยู่ในกลางคืนเริ่มใช้ night mode นะครับตัว เอฟ สองจุดสี่ ครับมันมีผลนะครับต่อการใช้งานจริงๆ ใครที่อยู่ในสภาวะนะครับที่อยู่ในที่มืดนะครับก็อาจจะต้องเน้นนะครับในการใช้เลนส์นะครับเจ้าตัวหลักมากกว่าเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide นั่นเองครับรวมๆแล้วนะครับคุณภาพตัวนี้ผม happy มากแล้วก็ใช้มานะครับยาวๆแบบ หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวนะครับถึงจะมาเปลี่ยนเป็นเจ้าตัว iPhone 14 Pro ตัวนี้ ส่วนวิดีโอตัวนี้ครับก็สามารถอัดวิดีโอนะครับได้นะครับในระดับนะครับเจ้าตัว โฟร์ เค หกสิบ ด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น เอ สิบห้า Bionic ใช่ไหมครับความเร็วตัวนี้มันหายห่วงมากๆนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถนะครับถ่ายวิดีโอนะครับได้นะครับในลักษณะนะครับที่เป็น Cinematic นะครับหรือว่า ทำนะครับวิดีโอที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นลูกเล่นของหลายๆคนนะครับที่หลายๆคนอยากได้ Portrait ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับอาจจะไม่ได้กริปนะครับเหมือนพวกตัว Pro ที่มี LiDAR แต่สำหรับผมแล้วนะครับผมก็ถือว่า happy แล้วนะครับกับราคานะครับที่ผมจ่ายไป คือผมคงไม่ได้ไปเทียบนะครับกับพวก Android นะครับที่โอเคแหละในราคานี้นะครับมันมีกล้องนะครับที่มันดีกว่า แล้วก็ดีกว่านะครับอย่างมากเลย แต่ผมรู้สึกว่าพอเป็น Android หลายๆรุ่นนะครับในงบประมาณนี้ก็จะมีอย่าง vivo Samsung ผมรู้สึกว่าซอฟต์แวร์สำหรับผมแล้วอ่ะมันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมมันมีความแบบไม่ได้ไม่กลมเท่ากับเจ้าตัว iPhone นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ใครที่ใช้โทรศัพท์ราคาประมาณนี้แหละประมาณ สามหมื่น นะครับ ยี่ห้อไหนอยู่ก็มาลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่าชอบกล้องนะครับหรือว่าไม่ชอบกล้องนะครับของรุ่นนั้นครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็มีขนาดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับมิลลิแอมป์ครับ อันเนี้ยเป็นตัวเลขนะครับที่ผมใช้มานะครับหนึ่งปีนะครับก็คือ battery health นะครับเหลืออยู่นะครับที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าผมเป็นคนใช้งาน iPhone นะครับที่โหดมากๆคนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ายกเว้นตอนอยู่บ้านนะครับผมจะเน้นใช้นะครับเจ้าตัว Mac แต่ตอนอยู่ข้างนอกครับผมจับโทรศัพท์นะครับแทบจะตลอดเวลาเลยครับก็รวมๆแล้วนะครับไม่นับ battery health นะครับที่เป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเจ้าตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานนะครับเปิด ห้าจี นะครับสามารถใช้งานนะครับได้ตั้งแต่ เก้าโมงนะครับถึงประมาณ สองทุ่มครับโดยแบตเตอรี่นะครับยังไม่หมดครับซึ่งเหลือเท่าไหร่นะครับผมคงตอบให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน depend นะครับว่าวันนั้นนะครับผมใช้งานนะครับหนักเท่าไหร่แต่ซึ่งผมการันตีนะครับว่าถ้าคุณใช้งานทั่วไปไม่ได้เล่นเกมนะครับตอบแชทเล่น Facebook เล่น ไอ จี ตอบงานอะไรพวกนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะครับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยอ่ะผมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเจ้าตัว battery health ของผมเหลืออยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ผมนะครับไม่เคยเปิดนะครับเจ้าตัว Optimize Battery Charging เลยนะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันเอาไว้นะครับว่าเจ้าตัว Optimize Battery อ่ะผมไม่ได้เปิดเลยก็แบตนะครับสำหรับผมในหนึ่งปีนะครับไม่ได้เสื่อมอะไรนะครับมากมายครับมาพูดถึงเรื่องหน้าจอนะครับของเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้กันนะครับเครื่องนี้นะครับมีขนาดหน้าจอนะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับมีความละเอียดนะครับเป็น พี พี ไอ นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ พี พี ไอ ครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงนะครับแล้วก็เท่านะครับกับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆทั้ง สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max นะครับรวมถึงนะครับ สิบสาม Pro สิบสาม Pro Max นะครับก็ให้ความละเอียดนะครับ พี พี ไอ นะครับที่เท่ากันครับเป็นเรื่องนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าตัวจอตัวนี้เป็นสีนะครับที่ประทับใจแล้วก็สีตัวนี้สวยแบบสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีนะครับเจ้าตัว Face ไอ ดี ซึ่งจะเป็น Face ไอ ดี นะครับเวอร์ชันล่าสุดเดียวนะครับกับเจ้าตัว iPhone 14 Series สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max อะไรเลยทำให้ตัวนี้นะครับคุณสามารถ unlock นะครับผ่าน Mask ได้นะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับมาจริงๆครับมาพูดถึงด้านราคานะครับของเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้กันบ้างครับราคา iPhone 13 เครื่องนี้นะครับณปัจจุบันนะครับมือหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆครับประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน นะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับที่คุณนะครับจะหาซื้อได้นะครับถ้า สอง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับก็อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับประมาณนี้ก็ไปลองหาโปรโมชั่นดูนะครับส่วนราคามือสองนะวันนี้นะครับก็คือช่วงกลางเดือนนะครับกันยายนนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับแล้วแต่ความจุและแต่สภาพครับก็ลองมาดูกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว iPhone 13 เครื่องนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำนะครับเจ้าตัว iPhone 13 นะครับว่ามันเป็น iPhone นะครับที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับในปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับรวมถึงปี สองพันยี่สิบสาม ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ผมเฟิร์สนะครับจากช่อง ThePeak กันด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ